Adrenaline Podcast Charge Your Passion สิ่งที่ทำให้หัวใจยังเต้นอยู่ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Adrenaline Podcast Podcast ดีๆ ที่ได้ช่วยคุณรู้ว่า หัวใจของคุณเน่ยเต้นไปเพื่ออะไร สำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็น episode ที่ 2 นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องสนุกแน่ๆครับ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงผู้กำกับท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าสัปดาห์นี้เราไม่พูดถึงผู้ชายคนนี้เนี่ยถือว่าผิดเลยนะ และเขาคนนี้ก็คือ เจมส์ คาเมรอน ชายผู้สร้างจักรวาล Sci-Fi สุดมหัศจรรย์อันสมบูรณ์แบบอย่าง Terminater และอวตารนั่นเองครับผม บอกเลยว่าถ้าพูดถึงผู้กำกับคนนี้นะครับ ใครที่เป็นวัยรุ่นยุค 90 เนี่ย จะต้องรู้จักชื่อเขาเป็นอย่างดีแน่นอน จริงๆแล้วเจมส์ คาเมรอนเนี่ยได้สร้างหนังที่น่าสนใจไว้หลายเรื่องด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะพูดถึงแค่หนังที่เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างนะครับ และเป็นหนังที่สามารถสร้างปรากฏการณ์จนถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นะครับ เช่น Collect Terminater การมาถึงของหนังแอคชั่น Sci-Fi เรื่องนี้นะครับในยุค 80 เนี่ยถือเป็นการเซตมาตรฐานใหม่ของการทำหนังแอคชั่น Sci-Fi ในช่วงเวลานั้นเลยนะ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือ Titanic หนังโรแมนติกดราม่ากับเหตุการณ์ชู้รักเรือร่มอย่างแจ็คกับโรสนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ จนสามารถทำลายสถิติกลายเป็นอันดับหนึ่งของหนังทำเงินตลอดกาล และต่อมาครับ เจมส์ คาเมรอนเนี่ยก็ได้ทำลายสถิติหนังทำเงินตลอดกาลของตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยหนังเรื่องอวตารนั่นเองครับผมในปี 2009 ซึ่งมองย้อนกลับไปก็จะเห็นว่าหนังเรื่องนี้อวตารเนี่ยมันสุดยอดมากๆนะครับมันเป็นเหมือนกับสุดยอดแห่งภาพความงดงามของจักรวาลที่เกินกว่าเราจะนึกถึงนะครับ ซึ่งหนังเรื่องอวตารภาคแรกเนี่ยจริงๆก็ใช้เวลาในการสร้างกว่าจะได้สร้างอะครับ ยาวนานพอๆกับการที่เรารอภาค 2 เหมือนกันนะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยภาพของอวตารเนี่ยมันภาพของไอเดียของหนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในหัวของเจมส์ คาเมรอนตอนที่เขานอนฝัน แล้วเขาก็อยากจะสร้างหนังเรื่องนี้มากเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมันเพราะว่าเทคโนโลยีในช่วงเวลานั้นน่ะไม่ตอบสนองความต้องการในการสร้างจักรวาลอันงดงามเนี่ยของเขา เขาก็เลยรอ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 เขียนบททำทุกอย่างเสร็จไอเดีย art ทุกๆอย่างเสร็จ จนกระทั่งมันถึงเวลาที่เทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมแล้ว สุดท้ายเราก็เลยได้ดูหนังอวตารในปี 2009 กันนั่นเองครับผม ทีนี้ผมจะขอย้อนกลับไปสักนิดนึงครับ ถึงช่วงเริ่มต้นในเส้นทางนักทำหนังของเจมส์ คาเมรอนนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่า เขาเรียนไม่จบนะเจมส์ คาเมรอนเนี่ย แต่ว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาก็มีความชื่นชอบในการทำผลงานในทิศทางของ Sci-Fi ตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ เช่นแบบว่าพวกวาดงานวาดรูป งานประดิษฐ์ที่ต้องส่งอาจารย์อะไรแบบนั้นครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขา ออกจากการเรียนมาเนี่ยเขาก็กลายเป็นภารโรงเนาะแล้วก็เป็นคนขับรถบัสโรงเรียน จนกระทั่งเขาได้มาชมภาพยนตร์ Sci-Fi แห่งยุคอย่าง Star Wars นั่นแหละครับก็ทำให้เขามีความฝันที่อยากจะเป็นผู้กำกับ อยากจะทำหนัง อยากเป็นนักทำหนังขึ้นมาละ ซึ่งระหว่างที่เขาเป็นคนขับรถบัสเนี่ย เจมส์ คาเมรอนก็อ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ แล้วก็นิยาย Sci-Fi อยู่ตลอดนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้หยุดที่จะเรียนรู้แต่อย่างใดนะ และในช่วงที่เขาว่างจากการขับรถบัสนะครับ เขาก็จะจดบทภาพยนตร์เขียนพล็อตที่เขาคิดได้ระหว่างขับรถเนี่ย ลงไปในกระดาษเสมอนะครับ เขาก็จะจดจดจดไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง จุดเริ่มต้นสู่เส้นทางนักทำหนังเนี่ย มันก็มาจากการที่เขาทำภาพยนตร์สั้นครับ โดยได้ทุนจาก ทันตแพทย์ในเมืองที่เขาทำงานอยู่นั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องนั้นเนี่ยหนังสั้นเรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นแนว Sci-Fi นะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับการออกตามหาดาวอาณานิคมดวงใหม่นั่นเอง และด้วยความที่ตัวพล็อตของภาพยนตร์เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ สุดท้ายก็เลยทำให้มีค่ายใหญ่ๆหลายค่ายนะครับ สนใจเจมส์ คาเมรอน แล้วก็ดึงตัวเขาไปทำงานในที่สุดนะครับ แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นในวงการภาพยนตร์ของเขานั่นเอง กลับมาที่ปัจจุบันนะครับสำหรับหนังเรื่อง Avatar The Way of Water ถือเป็นภาพยนตร์ที่เรารอคอยกันมานานกว่า 13 ปีแล้วนะ ใช่ไหมครับ ซึ่งมันมีเหตุผลอยู่นะ ไม่ต่างจากอวตารภาคแรกเลยครับ ที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าเจมส์ คาเมรอนเนี่ยก็ต้องการรอให้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปจนถึงจุดที่สามารถรองรับจักรวาลที่อยู่ในหัวเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันนั่นเองครับ แล้ว ทำไมต้องเป็นน้ำล่ะ ทำไมต้องเป็นมหาสมุทร และทำไมต้องเป็นท้องทะเล ก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งความสนใจที่เจมส์ คาเมรอนมีมากๆเลยนะครับ และเป็นงานอดิเรกของเขาด้วย เป็นเรื่องส่วนใหญ่ที่เขาชอบทำครับ ก็คือเรื่องของโลกใต้มหาสมุทร เรื่องของการล่องเรือ เรื่องของการดำน้ำ เขาหลงไหลในโลกใต้มหาสมุทรจนถึงขนาดที่เขาเนี่ยได้ไปทำสารคดีร่วมกับ National Geographic นะครับ เกี่ยวกับการดำลงไปในร่องลึกใต้มหาสมุทรมาเรียนานะครับ ที่ลึกที่สุดในโลก เป็นจุดที่เรียกว่า Challenger Deep นะครับ ซึ่งเจมส์ คาเมรอนเนี่ยก็ได้ลุยเดี่ยวดำลงไปคนเดียวนะครับ ด้วยยานดำน้ำที่มีชื่อว่า Deep Sea Challenger ก็จะมีทีมรออยู่ด้านบนนะครับ แล้วในการดำน้ำครั้งนี้เขาก็ได้เก็บตัวอย่างโคลนดินใต้สมุทรนะครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่เคยพบเจอเนี่ยกลับมา ซึ่งก็มีประโยชน์ในเชิงการวิจัยมากๆนะครับ แล้วทีนี้ครับปฏิบัติการครั้งนี้ก็ชวนให้นึกถึงนะครับฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Titanic ครับ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ทันนึกถึงนะว่าใน Titanic เนี่ยมีฉากตอนต้นเรื่องแล้วก็ตอนท้ายเรื่องที่เป็น ยานดำน้ำแล้วก็มีแขนกลเหมือนกันอย่างเงี้ยครับอยู่ด้วย เป็นแบบบรรยากาศเป็นการดำน้ำลงไปในมหาสมุทรครับแล้วก็ค้นซากเรือไททานิก ซึ่งเนี่ย ก็จะเห็นว่าเจมส์ คาเมรอนเนี่ยก็ได้ทำอะไรทำนองนี้ไว้ในหนังของตัวเองตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของท้องทะเลเนี่ย เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องยืนยันความรักและความหลงใหลที่เจมส์ คาเมรอนมีต่อท้องทะเลและมหาสมุทรได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วมันก็แปลเปลี่ยนมาเป็น Adrenaline ครับที่คอยกระตุ้นหัวใจและจิตวิญญาณของเจมส์ คาเมรอนเนี่ยให้สร้าง Avatar The Way of Water ในภาคนี้นะครับแล้วถ้าใครดูแล้วเนี่ยก็คงจะรับรู้ได้ว่ามันดีมากๆดีแบบดีมากๆครับ ทั้งเรื่องของ World Setup งานภาพนี่เหมือนกับว่าเขายกกองกันขึ้นไปถ่ายบนดาวแพนดอร่าดวงนั้นเลยนะ แล้วรายละเอียดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่บนดาวดวงนั้นนะครับ คือโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมหาสมุทรในท้องทะเลครับ ตอนที่เรานั่งดูเนี่ยเราแทบจะรู้สึกได้ถึงเสียงหัวใจของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่กำลังเต้นอยู่เลยนะ ซึ่งถ้าเราได้ยินเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าเสียงหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิตบนดาวแพนดอร่าเนี่ย มันเต้นเป็นจังหวะแบบเดียวกันกับเสียงหัวใจของเจมส์ คาเมรอนแน่นอนครับ เหมือนแบบ Adrenaline ของเจมส์ คาเมรอนครับมันหลั่งไหลออกมากลายเป็นมหาสมุทรที่อยู่ในดาวดวงนั้น แล้วเขาก็ ตีตั๋วพาเราไปกระโดดน้ำที่ดาวแพนดอร่าอะไรแบบนั้นเลยนะครับนี่คือผมไม่ได้ขายหนังนะแต่ว่าการที่เรามีโอกาสได้ไปนั่งดูครับแล้วเราตั้งใจดูมันเราสัมผัสได้จริงๆครับว่า ในหนังเรื่องนี้ ในภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันคือ passion มันคือ Adrenaline ทั้งหมดที่ ผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากจะถ่ายทอดออกมาให้เราได้รับรู้และรู้สึกมัน ซึ่งเรารู้สึกครับรู้สึกมากจริงๆผมมั่นใจครับว่าทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวของชายคนนี้เนี่ย จะรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างกลับไปแน่นอนครับ และเรื่องราวของเจมส์ คาเมรอนเนี่ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าการทุ่มเทในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องนั้น จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจเสมอ เรื่องนี้เนี่ย ผมว่าจริงแน่นอนครับ แล้ววันนี้ผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับมีเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวค่อนข้างเยอะแต่ว่า สุดท้ายนี้ครับ ขอให้หัวใจของทุกคนยังคงเต้นต่อไป ไว้เจอกันใหม่ episode หน้าครับ